อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บันไดบ้านนะคะถ้ามีตรงกับประตูห้องนอนเป็นบันไดขึ้นหรือว่าบันไดลงแบบนี้ค่ะมีผลฮวงจุ้ยไหมคะ
มีผลครับ
ค่ะมีผลยังไงบ้างอะคะอาจารย์
อ่า เพราะว่าหน้าบันได ถ้าเป็นบันไดลง
ค่ะ ค่ะ
อ่า เขาบอกว่ากระแสในห้องที่มีอะไรดีๆ
อืม
อ่ากระแสในห้องมันจะไหลลงบันไดหมด เพราะงั้นมันก็มันก็จะดึงกระแสพลังของห้องนี่ดึงลงบันไดหมด
ค่ะ
ดึงบันไดหมดก็คือเหมือนกับว่าเรามีอะไรเราเก็บอะไร
ค่ะ
จะรักษาไม่อยู่
ค่ะ
มันจะหายไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ถ้าว่า
เป็นแบบขึ้น
บันไดมันขึ้น แบบนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ
คือปกติ
อ๋อ
ถ้าบันไดเป็นทั้งขึ้นเป็นทั้งลง
ค่ะ
เราก็ถือตัวลง
ค่ะ
ไม่ถือตัวขึ้น เพราะงั้นตัวลงทำให้อะไรที่มีอยู่ในห้องนอน
ค่ะ
มันจะหายไปหมด
ค่ะ สิ่งดีๆจะหายไปหมดนะคะแล้วเราควรจะแก้ไขยังไงคะอาจารย์
ครับ เพราะงั้นวิธีการแบบง่ายๆก็คือไปวางธรณีประตู
อ๋อ
นะขึ้นมาประมาณสักเซนหนึ่งหรือสองเซนแค่นี้ก็โอเคละ
ค่ะ อ๋อจะเป็นช่วยชะลอกระแสที่ดีไม่ให้มันออกไปใช่ไหมคะ
อ่าก็คือ ก็คือมีตัวปิดกั้น
ค่ะ
เพราะงั้นพอมีธรณีประตูธรณีประตูมันจะปิดกั้นมันก็จะไม่ไหลออกไป
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วการที่เราจะไปวางธรณีประตูเนี้ยค่ะเอ่อจำเป็นต้องใช้ฤกษ์ไหมคะ
ครับ ต้องใช้ครับ
อ๋อ
ต้องทุกการ
ควรจะใช้เป็นฤกษ์อะไรดีคะ
การกระทำทุกอย่างต้องมีฤกษ์และฤกษ์ในลักษณะแบบนี้ฤกษ์คู่มิตรดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
คือเกี่ยวกับห้องนอนเนี่ยเกี่ยวกับห้องนอนนี่ดีที่สุดก็คือฤกษ์คู่มิตร
เป็นฤกษ์คู่มิตร ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับ